วันที่ 16 การรับรสนะคะ เด็กที่ทานอาหารยาก เรื่องรสชาติก็มีส่วน รวมไปถึงกลิ่นและสัมผัสของอาหารที่โดนผิวในช่องปาก ใช่ไหมคะ texture ของอาหารที่มาโดนลิ้นที่รับรสมาโดนผิวสัมผัสต่างๆ อันนี้มีผลนะคะ มีผลถึงความชอบนะคะ แล้วก็เรื่องกลิ่นของอาหารด้วยเนาะ อันนี้เรามาเน้นในเรื่องของรสกันเนาะ เวลาหิวมากๆ เราไม่ควรบังคับให้ลูกพูด กว่าเด็กจะพยายามสื่อสาร พยายามบอกว่าหิว นั่นแสดงว่าหิวมากๆ หิวที่สุด หิวแล้วจริงๆนะคะ ก็คือพูดได้แหละว่าหิว หิว หิวเหรอ ปาปาปาไปกินข้าวกัน หิวเนาะ หิวไหม เปิดโอกาสนะคะ เปิดโอกาสให้พูด เปิดโอกาสให้ตอบนะคะ โดยที่ไม่ได้บังคับนะคะ แต่ถือเป็นโอกาสที่ดี เพราะลูกจะเข้ามาสื่อสารกับเรา เราสามารถกระตุ้นการพูดด้วย ได้นะคะ หิวเหรอ ปาปาไปมัมมัม หิวหิวแล้ว แม่จ๋ามัมมัมใช่ไหมคะ รับรู้ความเข้าใจนะคะ พอลูกมา บอกเราว่าหิวแล้ว พูดไม่ได้หรอก แต่ว่า เรารู้ว่าลูกหิวแล้วเราตอบรับว่าอ๋อหิวเหรออะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่เป็นคนโมโหหรือเป็นคนปี๊ดนะคะ เขาจะทนได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ จะมีสติมีสมาธิที่มั่นคงขึ้นนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยโอ๊ยไม่ให้กินหรอกต้องพูดก่อนสิ ใช่ไหมพูดสิไม่พูดไม่ได้กินนะ ไม่พูดไม่ต้องกินเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงคะ ร้องหิวจะแย่อยู่แล้ว ทรมาน ทรมานนะคะ เนาะ เอานมกล่องไหนดีคะนะคะ ร่วม เวลาที่เราเข้าใจความรู้สึกปุ๊บ เวลาเราถามอะไรเขาจะอยากตอบมากขึ้น หิวอยากกินนม ในนมมีรูปนะคะ เอานมกล่องไหนดีคะ เอานมรูปพี่หมีหรือปลาวาฬดีล่ะ นะ เลือกกล่องของนมภาพหรือสีที่ชัดเจนที่ลูกสนใจนะคะ หรือว่า มันไม่มีรูปอะไรเลยครู ไอ้สองกล่องนี้มันเหมือนกัน เราก็อาจจะแบบว่าเอากล่องนี้หรือกล่องนี้ดีล่ะ เอากล่องไหนดีคะ กล่องนี้หรือกล่องนี้นะคะ อย่างน้อยก็ยังได้คำว่านี่ นี่นะคะ เนาะ เอาไปเลยมัมมัมมัมแล้วชื่นใจ ในขณะที่กินดื่มอยู่ก็บอก ค่อยยังชั่ว ก็ว่าไปนะคะ คำอุทาน ภาษาท่าทาง ภาษากาย คำศัพท์ที่รู้สึกว่าลูกรู้สึกอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นใส่ไปให้ได้เลยนะคะ